กิต รถอีแดงโตขายให้อ้ายเป็นหยังล่ะเฮ้ย จัก 80,000 ไป กิตไป คันนี้
โอ้ย อ้าย อย่าว่าซั่นว่าซี่เถาะ ซ้ำน้องสิได้มาเด้อนี่เอาจัก
บ่
85,000 ไป
85,000 บ่
ครับผม
เออ โอเค โอเค
ซอยกัน 85,000 เด้อ ซอยกัน อ้าย ซอยกัน
เออ 85,000 เด้อ 85,000 เด้อ โอเค ฮัลโหลครับเสี่ย เสี่ย รถอีแดงบักกิตนั่น ที่เสี่ยอยากได้นั่น ผมคุยกับมันอยู่ มันว่าหว่าง 150,000 นี่ล่ะเสี่ย 150,000 อัน ต่อได้ 140,000 เสี่ย 140,000 ครับ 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 ได้ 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 โอเค โอเคครับเสี่ยครับ โอเคครับ โอเคครับ กิต เด้อ อ้ายเอาเด้อ อ้ายเอาเด้อ 85,000 85,000 เอาเด้อ
อุ้ย อ้าย เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้
เออ ค่ากาแฟ ค่ากาแฟ อ้าย ค่ากาแฟ
กาแฟแนวใดอีก เจ้าสิบ่กินจนตาสีกบากากพุ้นบ่ กาแฟจั่งใด
โคตรพ่อโคตรแม่สตาร์บัค โคตรพ่อโคตรแม่สตาร์บัค
โอ้ย ก็กินโพด โคตรพ่อโคตรแม่กาแฟกันแนวนี้